ว้าวว้าวว้าวทาโกยากิพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าทุกคน นี่นี่นี่น่ากินไหมน่ากินไหมล่ะน่ากินใช่ไหมทุกคน ฟังเสียงความอร่อยกัน มื้อนี้เด้อเฮาตื่นตั้งแต่เด็ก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 ตีสี่กว่าๆนะจ๊ะทุกคนเพื่อมาทำขนมทาโกยากินี่ก้อนโคโลเคเลยังสิละทุกคนเขาเอิ้นทาโกยากิขนมครกญี่ปุ่นนะจ๊ะก้อนโคโลเคเลก้อนโอโลเอเลตากลมๆลูกกลมๆ <laughs> วันนี้มีสองไส้นะคะไส้ปลาหมึกเอ้ยไม่มีมีไส้ปูอัดแล้วก็ไส้กรอกนะคะเพราะว่าปลาหมึกมันฟิตแข็งมากเราไม่สามารถเอาออกได้นะจ๊ะทุกคนเราเป็นเวลาที่เร่งรีบมากนี่เป็นขั้นตอนการใส่ซอสสูตรสำเร็จสูตรเสด็จสูตรอร่อย <laughs> อร่อยไม่ไหวนะร้านเราเออไม่ใช่บ้านเราฝีมือเราฝีมือเราเราก็พูดผิดอยู่เรื่อยนะคะทุกคนอาจจะภาพมัวมัวลายตานิดนึงเด้อแต่ก็เอ้ยอร่อยได้รับคำชมจากผู้มีอุปการะคุณจากผู้ได้ชิมรสชาตินะจ๊ะทุกคนเริ่มใหม่เริ่มใหม่เราตื่นตั้งแต่ดึกนะคะ <laughs> กูก้นเข้าใจบอกตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กว่าแม่นตื่นแต่เช้าได้ตื่นตั้งแต่เด็กมาทำนะคะประมาณสามสิบกว่าถ้วยนะคะถ้วยละสี่ก้อนสี่ลูกนี่แหละทุกคนเพื่อไปถวายพระจังหันเช้านะจ๊ะเอาไปทำบุญจ้ะทุกคนเอาไปทำบุญนี่อยู่ในขั้นตอนการใส่มายองเนสแล้วก็สาหร่ายแล้วนะทุกคนเป็นงานบุญงานบุญนะคะงานเอาบุญนี่แหละทุกคน <laughs> นี่นี่มาดูความพิถีพิถันในการทำขนมของเราเห็นหน้าตาแบบนี้เห็นกุโลกเก๊กเล็กพูดขวานผ่าซากเราก็มีศิลปะในการทำขนมอยู่นะจ๊ะเกิน <laughs> เรื่องเย็บปักถักร้อยเราก็เป็นนิดนึงเรื่องงานใบตองเราก็เป็นนี่เรื่องทำขนมเราก็เป็นนี่เห็นไหมทุกคนเป็นตาแซบบอล่ะเบิงคักๆดูเป็นตาแซบบอ <laughs> หน้าสวยๆอย่างนี้ก็ทำขนมเป็นอยู่นะเชิญอร่อยด้วยได้รับคำชื่นชมจากผู้มาหยิบไปทาน <laughs> นี่ซูมเข้าใกล้ๆซูมเข้าใกล้ๆเฮ้ยเอ่อเลิศเรอสเวนแตนสแมนแตนสแมนแตนรสชาติก็เลิศเรอหน้าตาก็น่ากินเอ้ยไม่อยากจะอวดไม่อยากจะพูดนี่ซูมอีกใกล้ๆซูมใกล้ๆซูมใกล้ๆความอร่อยมาแบ่งปันนะจ๊ะทุกคนขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้ามีมีเราไปวัดหลายอย่างนะจ๊ะทุกคนมีข้าวละซองมีทาโกยากิมีแจวมีข้าวปาดด้วยทุกคนแล้วมีไก่ทอดนะจ๊ะวันนี้